สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 มีนาคมนะฮะปี 54 เป็นวันครบรอบ 137 ปีมูนินี่นะฮะก็วันนี้เพื่อเป็นการคารวะนะฮะก็จะมาเล่นไพ่มายากลให้ดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเล่นเลยละกันนะครับ เดี๋ยวทำการกรีดไพ่แล้วบอกให้หยุดนะครับ นี่นะครับ จำไว้นะครับ เพื่อเป็นโอกาสพิเศษนะฮะก็จะเล่นให้ยากขึ้นนะฮะ ปกติเราจะเสกไพ่ขึ้นมาข้างบนนะฮะแต่ครั้งนี้จะเปลี่ยนไปดูดีๆนะครับ นะฮะ นี่ไพ่ที่เลือกใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ อยู่ข้างในครับ นี่ใช่ไหมฮะ นี่คือมูนินี่ครับ บ๊ายบาย